ดีค่ะทุกคนหลังจากไม่เจอกันมานานนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์แถวๆหลังบ้านค่ะ แล้วจะเป็นยังไงไปดูกัน
เนาะ
คนเยอะนะเนี่ย
อืมเออ คาเฟ่จะรอดไหม
นี่ถึงแล้วค่ะ Welcome ปะเข้าไปกัน
เหี้ย มึงดิ
เฮ้ยอันนี้จะเล่นอันนี้ด้วยนะ มี Tree Adventure นี่ต้องมาซื้อ ticket ก่อนนะคะ นี่คือผู้ร่วมทริปของเราค่ะ หนุ่มโสดของเรา โสดไหมคะ คนนี้โสดไหมคะ ไม่แน่ใจนะคะ คนนี้โสดไหมคะ
สดครับ
นี่ค่ะ จ่ายเงินแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ticket ผู้ใหญ่คนละเท่าไหร่
สามสิบดอล
สามสิบดอล แล้วก็จะได้สีเขียวนี้มาใส่มือนะคะว่าจ่าย
อันนี้ อันนี้ขนมเอาไว้กินระหว่าง
ไม่ใช่
ระหว่างทาง
อันนี้เอาไว้ให้จิงโจ้
เอาไว้ชมวิวหน่อย
มีนกแก้ว โอ้โห นี่ก็ปล่อยให้เล่น เดินเล่นแบบนี้เลย
ปูทาง
ไม่ใช่ ตัวเหี้ย
อือหือ สีแบบคิ้วมาก โอ้โห ถ้าจะเดินทักทายกันขนาดนี้ โอ้โห ไม่กลัวคนเลยเนี่ย
หลานนี่ก็
นี่ไง ต้องเดินขึ้นนี่เหรอ มันใช่เหรอ มาถูกทางปะเนี่ย
นี่ไปทางนี้
นี่
ไปทางนี้
นี่ไง
เออไม่เขียนผิดเลย push to open ขึ้นเขาเฉยเลย
ตามหา
ไอที
นี่ไ
ฟิตก่อน
มต้องอย่างนี้
ง
อ๋อ อันนี้คือที่ อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ อ้าวมันไปนั่งหลังคาเฉยเลยอ่ะ อันนี้อีมูใช่ไหม
ใช่ ไม่ให้อีมู
ให้ ให้ได้
นิ้วเขาตัวบอก มีชักโครกไหม เนี่ยเนี่ย
อืม นี่ก็คือทางที่อยู่นี่ก็คือ ต้องเดินขึ้นมาแบบ นี่ไง ไฮ โจอี้ ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้
ได้วะ
ตอนนั้นกินน้ำอยู่ แล้วก็อีกตัวก็นอนสบายใจเลยค่ะจิงโจ้
มันจะบินปะวะ พี่
กินได้ไหม
นี่ นี่แหละ
เออ
ไอ้นั่นก็หน้ามุดอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออปึงตุมโตพี่กินอยู่นะมะ
ใช่ไหม มุดเลยอ่ะ
ไม่เอาไอ้ต้านต้องถ่ายตรงมึงถ่าย มาเอาคนนี้มา
ว่าให้
ตัวถ่ายให้หน่อย
หมาอยู่ไหน
ฮัลโหล
ข้างล่าง
ถ่ายโคล่า
ใส่บดีเงา เบียร์ชอบ
จริงโคล่ามันเป็นสัตว์ที่น่ารักจริงๆหรอ ทำไมมันนอนแบบนั้นน่ะ นี่สภาพ เธอเธอจะนอนแบบนี้จริงๆเหรอ นี่นะคะก็คือวอมแบท วอมแบท
มันกลายพันธุ์เหรอวะพี่
ไม่ใช่นี่จิงโจ้ เอา
โดนหลอก
โกหกวอมแบทอยู่ไหนอะ
อันนี้คือแคนการูนะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือวอลลาบี วอลลาบีเนี่ยเป็นแบบนี้
นั่นน่ะนะ
อันนั้นคือแกงการู
ทำไมมีตัวเดียวอ่ะ
วอมแบทอยู่ในรูนู่นเนี่ยต้องเข้าไปข้างในนะ
ดูวอมแบทดีกว่า ทางไหน
หิน
เอาดูนี่ก่อนดูวอมแบทก่อน มา มาค่ะเราจะไปดูวอมแบท
เนี่ยวอลลาบี
นี่ไง โอ้ยอย่าเคาะ นั่น
มันจะได้เห็นเราไงมันจะทักทาย
ไม่ต้องเคาะใครเขาเคาะไม่เคาะจริง
เหมือนหมูป่าเลยอะ
จะคือวอมแบท
ความหนานี่ตัวหนัก อ๋อคือถ้ามันอยู่ใต้ดินมันก็จะขุดแบบนี้เลยเหรอ
มาแล้วดูมาสิลองถ่ายสิ
อ๋อมันเดินได้มันไม่ได้มุด
ดู แล้วดูทางที่ไปดิ
ทำออกมา
โอ้โห
ไม่ได้แค่เป็นแบบ ต้นไม้อยู่ตรงกลางเฉย โอ้เหี้ยละกู
ไปทางไหนต่อพันอง
โอ้โห มันไปได้ไหมเนี่ย
พา
ได้พี่
มันมีบันได
เป้ ปึ้ง
มึงกล้าจะเอายาย
ตรงตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยพี่
มึงกล้าจะชวนยายมาแล้วเนี่ย
เป็นการแดดได้นะ
อือหือ ไอยุงไม่เท่าไหร่เว้ย
นึกว่าโจโฉ
ไม่ใช่แล้วนี่มันคือทางสวนสัตว์จริงๆเหรอเนี่ย ทางนี้เปล่า หรือว่าไปทางไหน
มันต้องไปทางเนี้ย
ไป
แล้วก็
สุดท้ายนี่เอาไปเกี่ยวเข้านกบานกันนะ
อ่ะ
นะเดินมาเลย
อันนี้เหมือนจะให้ไม่ได้ปะ ต้องให้
เฮ้ยไม่กลัวคนใดๆ
เหมือนอันนี้ต้องให้
จะชนเราวะเนี่ย
เหมือนต้องให้ยาก
เฮ้ยขนาดนี้เลยอะ ไฮ
ฟาร์มหยาดเนี่ยมั้งฟาร์มหยาด
ใช่ นั่นไงมันแกะแล้วจ้ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ต่อให้ไงพี่
ใช่
เอามืออย่างนี้ปะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้
มีเพื่อน
ตอนนี้กินตลอดเลยแย่งคนอื่นกินแล้วพอแล้ว มาเอาไปเฮ้ยกินกระดาษ
เฮ้ยมันกินไม่ได้
หมดแล้ว
ต้องไปล้างมือข้างในอ่ะ
นะ
กินแบบนี้แล้วกัน
แกะของเรานะคะ มาแย่งกันกินโอ้ยตกใจ โอ้ย เฮ้ย หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนฟาร์มแบบให้เด็กๆแบบ feed อาหาร แบบกระต่ายไก่หรืออุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ กระต่ายไก่เป็ด แล้วก็แบบนี่เฮ้ยเดินออกมาเลยเหรอ ไฮ โอ้ยเดินออกมาเลยเหรอฮะ นี่ก็เป็นเบบีมาเที่ยวกัน แบบกระต่ายไก่ กระต่ายไก่เป็ด แล้วก็แบบ เฮ้ยเดินออกมาเลยเหรอ
วิดีโอใช่ไหมตัว
ไปไหน มันไปหาตัว
แกะเท่าไหร่พี่
แม่ร้อย
ร้อยหนึ่ง
ทั้งแกะทั้งแพะเลยร้อยหนึ่ง
นะคะเขาก็จะเลี้ยงสัตว์แบบ อย่างเงี้ย ติดแม่น้ำเลยอ่ะ ดีมากแบบ วิวดีมากแล้วก็แบบ เป็นป่าเลยอ่ะฝั่งนู้นก็เป็นเขานะทุกคนเห็นไหมแล้วก็จะเป็นน้ำแล้วก็ฝั่งนี้ก็นี่ เนี่ยสวยมาก ดูสิเยอะแยะเลย แล้วก็นี่ก็เลี้ยงม้าเลี้ยงอะไร มันเป็นสัตว์เป็นส่วนอันนั้นก็จะเป็นแบบม้าไก่กระต่ายก็อยู่โซนนู้นแล้วก็อันนี้ก็ทำกรงเข้ามาอันนี้ก็จะเป็น สิงโต นี่ที่อยู่ที่อยู่ก็คืออยู่ในป่าเลยจริงๆนี่ นอนอยู่ตรงนั้นอาบแดดร้อนมากวันนี้ นี่นะคะเราก็เดินไป เดินไปแบบนี้ วิอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ กรงสิงโตโอ้ย ตัวใหญ่มาก ไหนอะไม่เห็นอะ
มองตัวว่ะ
นี่ไง
มันมองกล้อง
อ๋อ มันมองกล้อง มันมองตัวเองเหรอ
สวัสด
ยิ้มหน่อย ยิ้
ี
ม
สวัสดี
ใส่ชีส
ไอ
ตัวเมียไหมอ่ะ
ตัวผู้
เอาตัวผู้ใช่ไหม
หายไปนาน
โดนมองตัว ได้ได้เหมือนกัน
โอ้ยนึกว่าเสียงใครพูดอยู่บนหัว
โอ้ มาจากทางนู้น
ก็จะมีโซนให้เด็กแบบ เล่นแบบปีนต้นไม้ นี่ก็สวยมาก อันนี้ก็ใครจะมาปิกนิกตรงนี้ก็ได้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบ สำหรับพวก adventure ไป ดูดิทุกอย่างมันยังเป็นป่าอยู่เลยอะคือแบบ สวนสัตว์ในป่าของแท้เลยอันเนี้ย เฮ้ย
ถ่ายที่ตรงนี้วะ ได้ไหม หรอ
ไม่ใช่พี่ถอดเองใส่เองเลยเออ เนี่ย
มันตามมันตาม
เสร็จแล้วค่ะวันนี้สวนสัตว์ได้เวลากลับบ้านแล้ว กลับบ้านไปกินข้าวดีกว่าหิวข้าวแล้ว นี่นะคะกลับบ้าน ไม่รอเลย ไปค่ะ กลับบ้าน ไม่รอเลย อ้า เป็นไงคะวันนี้
ร้อน
<laughs> ร้อนค่ะไปแล้วค่ะกลับบ้านกัน เสีย ถึงบ้านแล้ว เอาตัวเปิดกาลาดไว้เหรอก่อนไปอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
ถึงแล้ว ใช่แล้วถึงบ้านแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนค่ะ